สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วัดบางแอกค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วัดบางแอกจะอยู่ที่อำเภอสามชุกนะคะ ส่วนข้างๆวัดนะคะก็จะติดกับริมแม่น้ำค่ะ นี่เป็นริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ องค์หลวงพ่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ ท่านมักจะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากค่ะ หรือผู้ที่ขัดสนในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ก็จะให้ลาภลอยโชคลาภบ้างนะคะ คนก็นิยมมาขอพรและก็บนบานศาลกล่าวกันที่นี่ค่ะ ถ้าเรามองจากทางด้านในนะคะ ก็จะเห็นโคนของต้นโพค่ะ ต้นโพของที่นี่นะคะ มีอายุนับร้อยปีมาแล้วค่ะ แต่ถ้าอยากจะเห็นกิ่งก้านใบก็ต้องออกไปมองทางด้านนอกนะคะ ก็จะเห็นใบเขียวๆแบบนี้ค่ะ ส่วนคนที่เป็นสายกุมารทองนะคะ ก็มาขอโชคขอลาภขอเลขสวยๆได้ที่นี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ